สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ทำตัวมัธยัสถ์ ปีวัว เปิดดวงประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้นะคะ เป็นการเปิดดวงประจำเดือนของท่านที่เกิดปีฉลูหรือปีวัวนั่นเองค่ะ ก่อนอื่น ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้นะคะ หลายท่านถามว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนมองไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ สำหรับท่านที่เกิดปีฉลูหรือปีวัว การลงทุนให้ดูจังหวะ เรื่องการงานยังต้องขยัน ส่วนการเงินต้องประหยัดมากๆเลยค่ะ เดือนพฤษภาคมนี้ยังเป็นเดือนที่มีแต่เรื่องให้ต้องใช้เงิน การเก็บออมยังไม่ดีมากนัก จึงควรมีการวางแผนทางการเงินที่ดี สิ่งไหนยังไม่จำเป็นให้ชะลอการใช้จ่ายไปก่อน จะได้ไม่ต้องมากังวลใจในภายหลังค่ะ เดือนพฤษภาคมนี้ต้องทำงานด้วยความขยันมากกว่าปกติ เหนื่อยมากหน่อย ยังคงต้องอดทนให้มากๆ แล้วทำงานวนไป ทำให้มากแล้วจะมีความสำเร็จนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้จะเด่นในการลงทุนหุ้นที่มี Market Cap ใหญ่ใน สิบ อันดับ เพื่อดูบริษัทที่มีการเปลี่ยนแปลงของอัตราผลตอบแทนที่สูง และราคาลดลงตามภาวะตลาด จะถือว่าเป็นจังหวะที่ดีในการลงทุนเลยล่ะค่ะ สำหรับในเดือนพฤษภาคมนี้ ท่านจะเกิดปีฉลูหรือปีวัว จะต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพ ความเครียด ปวดหัว และการเป็นไมเกรนด้วยนะคะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่เคล็ดลับเสริมดวงกันหน่อยค่ะ คนเกิดปีฉลูหรือปีวัว ในเดือนพฤษภาคมนี้ แนะนำให้หาโอกาสไปไหว้ซัมปอฮุกโจ้ว หรือว่าพระพุทธเจ้าสามพระองค์ตามวัดจีนที่ศาลเจ้าทั่วประเทศ จะเป็นการช่วยเสริมดวงชะตาของท่านที่เกิดปีฉลูได้ในเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับท่านที่เกิดปีฉลูหรือปีวัวนั่นเองนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัส